ใครมีเส้นลายมือแบบปกคลิป เรียกว่าเป็นคนทะเยอทะยานครับ อยากจะดีอยากจะได้อยากจะเป็นอยากจะยกฐานะความเป็นอยู่ของตัวเอง ตั้งแต่เด็กเป็นต้นมาแล้วล่ะนะครับไม่มีความไม่พอใจในฐานะที่ตัวเองเป็นเนาะไม่อยากจะทำอาชีพแบบเดียวกับพ่อแม่บางคนคือ พ่อแม่ขายของตัวเองก็รู้สึกว่าโหขายของมันเหนื่อยไม่อยากจะขายของอยากจะไปทำอะไรไม่รู้ที่มันจะรวยเร็วรวยง่ายรวยไวขึ้น แล้วในหลายๆคนครับ ตัวคนที่มีเส้น วิ่งไปหาเนินนิ้วนิ้วนิ้วชี้เนี่ยแล้วปลายชี้ไปทาง ทางทางนี้นะทางนี้ดูดูปลายนะชี้ไปทางนี้นะ ที่เป็นแบบนี้ส่วนใหญ่จะเป็นคนที่หนึ่งมีความเชื่อมั่นในตัวเอง สองชอบการเรียนรู้ สามนะมีเป้าหมายในชีวิตที่จะเดินทางไป และ ต้องดูเส้นอื่นๆประกอบนะ ในเบื้องต้นบอกบอกว่าคุณเป็นคนทะเยอทะยานเป็นคนมีความเชื่อมั่นในตัวเองก่อน ถ้า จะดูว่าจะประสบความสำเร็จหรือไม่ประสบความสำเร็จต้องไปดูเส้นวาสนาเส้นวาสนาคือจะเป็นเส้นสั้นเส้นยาวหรือมาจากไหนก็แล้วแต่ปลาย วิ่งไปหานิ้วกลางหรืออีกอันหนึ่งเขาเรียกว่าเส้นอิทธิพลก็คือปลายชี้ไปหานิ้วนางนะครับว่าเรามีเส้นไหมถ้าเรามีเส้นเนี่ยแล้วเส้นมันทะลุเส้นสมองไหมเส้นสมองคือเส้นนี้ครับ เส้นสมองคือเส้นนี้ นะอาจารย์เขียนที่ปกคลิปไว้ว่าเส้นสมองถ้ามีเส้นวิ่งแค่มาชนหรือไม่ถึงอันนี้ต้องบอกเลยว่าคุณจะล้มลุกคลุกคลานเจ๊งเนาะเจ๊งไปล้มลุกคลุกคลานไป กว่าจะรวบรวมเงินได้กว่าจะตั้งหลักตั้งฐานได้สามสิบเนี่ยเจ๊งไปก่อนเลยตั้งแต่ยี่สิบกว่ากว่าเนี่ยเจ๊งไปก่อนเลยมีเงินขึ้นมาพอจะไปต่อยอดจะไปทำอะไรให้มันดีขึ้นเจ๊งอีกแล้ว เนาะแต่ถ้าเกิดว่าทำในสิ่งที่ตัวเองทำมีความถนัดแล้วใครก็หลอกเราไม่ได้ปรากฏว่ามันรวบรวมมาไอตอนจะเจ๊งมันจะไปเจ๊งเพราะว่าเราอ่ะ อยากจะเอาเงินไปต่อเงิน นะมันเลยเจ๊ง ต่อมาเมื่อมันถ้าเกิดว่าเส้นเส้นของเราเนี่ยคนที่มีมีเส้นหยุดหยุดแค่ตรงนี้นะถ้า อายุสามสิบขึ้นไปแล้วเอาล่ะมันก็จะเริ่มตั้งตัวได้ขึ้นหาเงินได้มากขึ้นส่วนคนที่มีเส้นทะลุขึ้นไปชนชนเส้นใจเส้นใจคือเส้นบนนี้นะ ชนเส้นใจหรือทะลุขึ้นไปคนเหล่านี้เท่าที่สังเกตก็คือเอาล่ะจะประสบความสำเร็จอะนะจะประสบความสำเร็จเพราะว่าเป็นคนชอบการเรียนรู้ชอบการลงทุนชอบหาอะไรทำอยู่นิ่งอยู่เฉยไม่ได้ อันนี้คือสองเส้นประกอบกันเนาะหรือมีเส้นอิทธิพลขึ้นไปเนาะที่เนินนิ้วกลางไอ้เนินเนินนิ้วนางนะเป็นเส้นขึ้นไป อันนี้ก็เหมือนกันจะมีชื่อเสียงโด่งดังจะทำธุรกิจการงานจะประสบความสำเร็จแต่ในตอนนี้เราพูดถึงอะไร เส้นทะเยอทะยานใครที่มีเส้นแบบนี้เรามาบอกอาจารย์หน่อยว่าคุณเป็นคนที่คิดหาอะไรทำอยู่ตลอดเวลาใช่หรือไม่และคุณเป็นคนที่ไม่พอใจในความรู้สึกว่าเราอ่ะไม่พอใจในฐานะความเป็นอยู่เราอยากจะยกฐานะให้ร่ำรวยอยากจะให้พ่อแม่สบายอยากจะให้เมียสบายอยากให้ผัวสบายอยากให้ลูกสบาย อยากจะร่ำรวยแบบเขาสักทีเป็นแบบนี้หรือไม่ถ้าเป็นมาดูดวงกันนะครับหรือมาคอมเมนต์หน่อยว่าเออเป็นครับอาจารย์อย่างเงี้ยนะจะได้รู้ว่าเออเป็นยังไงสำหรับพวกคุณนะ สุดท้ายนี้ใครอยากดูดวงอาจารย์จิ้มไปที่หน้าโปรไฟล์นะหรืออยากจะสักยันต์อยากจะปรึกปรึกษาการเรื่องอื่นๆยินดีคำแนะนำครับ อวยพรนะขอทุกคนโชคดีสวัสดีครับ